สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชวีวรรณ จันยาศรี เป็นนักศึกษาคณะเทคโนโลยีสารสนเทศชั้นปีที่ 1 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวภายในชุมชน สถานที่ที่ดิฉันจะพาทุกคนไปรับชมก็คือ วัดบ้านคูเมืองนั่นเองค่ะ
วัดนี้ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้าน และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน มีพื้นที่กว้างใหญ่ ร่มรื่น และเย็นสบาย วัดแห่งนี้มีความโดดเด่นหลายที่ ที่แรกที่ดิฉันจะพาไปชมคือ พระพุทธธรรมโสภณเจดีย์ ณ วัดบ้านคูเมืองค่ะ ลักษณะสูงเด่น งดงาม สีขาวสะอาดตา เป็นเอกลักษณ์ประจำวัดบ้านคูเมืองค่ะ ภายในมีรูปปั้นจำลองของอดีตเจ้าอาวาส พระราชธรรมโสภณ หรือหลวงพ่อจำปี มาประดิษฐานไว้ภายในเจดีย์วัดบ้านคูเมือง ปัจจุบันได้มีการสร้างพญานาคล้อมรอบเจดีย์ แต่ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ อย่างไรก็ตาม ผู้คนที่เข้ามาก็สามารถมาเที่ยวชมและกราบไหว้ได้ค่ะ ถัดไปจะมีพระพุทธสุวรรณประภากรตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของวัด ซึ่งมีความงดงามทำให้วัดมีจุดเด่นอีกหนึ่งจุด และเป็นที่กราบไหว้แก่คนในชุมชนและคนที่เข้ามาท่องเที่ยวค่ะ
และยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีก นั่นก็คืออุโบสถวัดบ้านคูเมืองนั่นเองค่ะ ที่ตกแต่งด้วยลวดลายสวยงาม อีกทั้งยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่ล้อมรอบอย่างงามตาค่ะ
ภายในศาลาวัดมีขนาดกว้างใหญ่ดูสะอาด และเป็นที่ที่ผู้คนเข้ามาทำบุญที่นี่ค่ะ และยังมีลวดลายภาพวาดอย่างประณีตให้ผู้คนที่มาทำบุญแวะชมได้ค่ะ ส่วนภายในวัดก็สะอาดน่าชม ร่มรื่น ได้สัมผัสกับคำว่าธรรมชาติเต็มๆเลยค่ะ
ดิฉันจึงอยากแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ ให้ทุกคนได้ลองสัมผัสกับธรรมชาติที่สัมผัสได้จากแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ตัวเราค่ะ ค่ะ และวันนี้ดิฉันก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ